นั่งดูตัวกินดอกไม้ครับ สวัสดีครับ ดูตัวกินดอกสะอึก แต่จะเจอรังเปล่าลูก ตรงที่ มันมากินดอกสะอึกมันมีขอบสระอยู่ เดี๋ยวผมจะลองเดินดูครับ นี่ครับเต็มเลยครับ เดี๋ยวขอเดินดูก่อนครับ ก็เดินมารอบสระแล้ว เลยมาเห็นตัวเข้าตัวออกตรงนี้ครับ โอ้โห ถ้าไม่เห็นนี่ตัวเข้าตัวออกนี่จะไม่เห็นรังมันเลยครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับที่มันเข้าออก ยังไง นี่ครับ จะเห็นหรือเปล่านี่นะ มีตัวมีบินมาเห็นไหมครับตัวเข้าตัวออกครับ แต่ มันจะลาบเครือเยอะเลย แต่ มี เราก็ดูแต่ตรงนี้เนี่ยครับตัวเข้าตัวออก ผมก็มองไปทางนี้แต่ไม่เห็นแต่มันลงไปทางนี้นะครับ เนี่ยลงไปทางนี้แต่มันหักมันนี่เลย นี่รังอยู่นี่ครับผม เห็นไหมครับตัวเข้าตัวออก เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องตีเลยครับ เสร็จแล้วครับ วันนี้มา3 คนเอาลูกชายมาด้วยวันเสาร์ <laughs> ผมขอตีครับ จะเห็นมิ้นเปล่าไม่รู้นะ
ก็คน
วันนี้ขอใช้กากมะพร้าวสักวัน <laughs> เมื่อวานโดนเยอะหน่อย ไม่ไหว เมื่อวานโดนไปหลายแม่ด้วย ตายังไม่หายบวมเลยครับ วันนี้ต้องขอควันเยอะๆหน่อยครับเข็ด โดนจนเข็ด มันจะช้าตรงมายาลาบเครือนี่นะครับ เกาะ กางเกงเกาะเสื้อโอ้โหลูด หนามเต็ม แขนเสื้อหมดครับเนี่ย เป็นป่าคอมมิวนิสต์ครับแต่ยังไม่รู้ว่าเกาะก็อะไร หัวน้ำสวยครับ ดอกสะอึก น้ำหวานดอกสะอึกครับผม ยังไม่วายดอกสะอึกยังไม่วาย หลังใหญ่อยู่ครับ อ๋อเกาะกระต้นคอมมิวนิสต์ครับผม ต่ำๆเลยติดดินเลยครับ เดี๋ยวขอเล็บแป๊บนึงเดี๋ยวจะให้ดูครับ หลังสวยอยู่ครับ หลังใหญ่ด้วย ดูครับผม นี่ครับ ใหญ่อยู่ครับ ถึงล่างเลยถึงดินเลยอยู่ก็ต้นคอมมิวนิสต์ครับ เนี่ยมินแถวบ้านผมอะจะเกาะแบบนี้ครับ อยู่ต่ำๆคืออากาศยังไม่หายเย็นมันจะหนาวมันก็จะอยู่อย่างนี้ครับ ขอตีครับผม วันนี้ไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบมาด้วย เสร็จแล้วครับ หัวน้ำดีอยู่ครับ พอได้ครับผม
เอาไปให้แม่
ไปครับ ถือให้ดีนะ ระวังหลุดมือนะ ดูทางด้วย ยังไม่ได้แต่งเลย นี่เจ้าตัวเล็ก ไปครับ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ